กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย Channel มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เปิดภาพออกมาก็เห็นแต่ลูกชายหลาอีกแล้วมื้อนี้ก็สิพาน้อง ลูกชายหลาไปลิ่นเฮือนพลอยไซสวัสดีครับแม่ลูก สบายดีพี่น้องแม่ลูกล่ะ อยากไปลิ่นแห้งผู้บืนหลดเลย ไปไปค่ะแม่สิเค้นเลย บรรยากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ใส่เสื้อ เสือก็ได้ เสือน้อยอยู่ทางนอกซ่อนทางในเพิ่นบ่อยากใส่เนาะก็เลยใส่แบบนี้เพิ่นเอา ยันลมเป่าสะบือเพิ่นแหละไปไปไป อยากไปลิ่นแห้งถูจ้าก่อนนะแม่ลูกล่ะ ไปไหม ไปไป สิไปกินข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยพาพี่เจไปลิ่นเลย เพิ่นบ่ได้ออกจากเฮือนลายมือพ่อเพิ่นกาบ่อยู่ไปเหนือ นอนกับลูกชายคืนหนึ่งแหละผู้เดียว ไขตู้ก่อนพี่น้องเอ้ย ล็อกขั้วแล้วก็เห็นพี่เจ ไปลิ้น เจเอ้ย สวัสดีครับได้ไหมลูก อ้าลมเจ ยู่รถกับบ่ไป ยู่รถกับบ่อยากไปพี่น้องเอ้ยลมแห้งอีหลี ลมพัดอุกอุก ลมสู่อีหลีนี่ ก็จะมาขายยังเห็นแต่รถตู้ ลมพัดรถ เพื่อนแท้เลย เห็นจากมาแล้วเนาะ แดดแท้ๆ พอใส่ถ่าค่ะ ป้าป้าขึ้นหาพอใช้ป้า สบายดีพอใช้สบายดีดู เห็ดใส่กันแล้วบัดนี้ บ่าวพี่เจก็ใส่เสื้อกัก เสื้อกล้ามใส่ข้างนอก ไล่กันนะแม่ลูกไล่นะแม่ ไล่พอใช้ไปไว้แล่น ไปไปไป กินมาหุงชุกค่ะไป พอใช้หยอกผลผู้เดียวพอเลย <laughs> ย่านพอใช้บ่ พุ่มเจบ่ ฮะ บ่ คนนี้นอนแล้วเด้
มันสิบเบิดมันอืดไปเลยค่ะ
หานหัวฉันเลย
มันได้เพชรบริษัทยังดอก
ยิงแค่ฉันเลยพูนะ
มันบริปรุง
แค่บลูกแซ่บเลย หานเด้ติดใจแล้วบัดนี้ฮะ เอิ้นมาแต่เฮงบ่มา อืดเบิด
สวัสดีพี่น้องทำไมอีก มามาแม่เอาให้มา
ทำไม
แซ่บเอาให้อีก
เยอะแล้วเยอะแล้ว คนนี้น้อยอันนี้เยอะแล้ว อืม
กันนะลูกเด้อ
จะอยากมาลูกจับมันได้ไหม จับเพิ่นอยากได้อีหยังฮะ
ได้ได้เช่น
ได้เส้นเลือดได้เลือด
จาก <laughs> เช้ามือลงไปในหม้อค่ะ ดีไปหั่น
มื้อนี้เช้าปอเพิ่นมาลิ้นนำ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาลูกมาลิ้นนำ น้ำน้องพลอยไซน้ำพี่เจ
สบายดีไหมลูกสบายดีไปลุงไว้ มันบอก สบายดีสบายดี จ้างกว่าเดี๋ยวนี้แห้งแต๊ก
บ่มีไฟสบายดีเลยนะ
ยังที่ชอบโซ่อยู่ บอกกระโลอยู่ น่ะคนนู้นบอลก็เป็นอีก
ยูนเป็นเนาะ
ยังว่าไว้
สี่เรามันโจกตาเพิ่นเด้อ
ใช่ เอาแล้ว พี่ ไปคุกไอ้
เพิ่นบ่ล้มเนาะว่าพี่เจ
เอาเอาสิ
อืม
อ่านี่อ่ะตัวน้อยนี่เอาเออตัวใหญ่ของกสิเอาเด้อ อ่านี่นี่ตัวนี้นี่ลูกเอา
ญาติกัน ได้เริ่มลิ้นเลยได้หาเริ่มลิ้นเลย
เอออืมเพิ่นดิ้นอืมขาเพิ่น
ค่ะ
โยนโยนโยน
กินโยนหัวน้องเด้อ
โยนลูกโยน โยนโยน โยน อ่ะ
สอนความ ยุ่นมันวะ
พ่อ
อุ้มยังลูกอุ้มยัง
เหรอ ฮะ
ยุ่นให้เพิ่นเบิ่งด้วยเออเพิ่นสิยุ่นดอกค่ะนี่เจ๊เด้พี่เจ๊ ฮันแน่ยุ่นไหมลูก
โยนนะ
ไปไปผูกไปไปผูกไป
โยนนะ ลินบานนะลินบานนะ
จะหน่อยจากมาไป แม่ไปบิดนะก่อนแม่ไป
ลินบานนะ
กดนะไป
เบอร์เบอร์เบอร์
อย่างต่ำก็ให้เพิ่นนอนห้าโมงซะยั่วตาเพิ่นไว้
ห้าโมงก็ตื่นมาอีกทุ่มสองทุ่มนี่
บ่
หกโมงไปใครแน่จะหน่อยสิอาบน้ำทำมัน
ดึกมาลูกหลานดึกมาดึกมาใส่แม่ไว้
จักโมงแล้ววะเนี่ย
จักลูกไปเบิ่งสี่โมงบ่ เดี๋ยวสิ
สี่โมงห้าโมงอยู่ไว้เนี่ยกว่า เราไปทะลบบันคืน
พวก พวกหลายๆคนนี่สิลวกนี่อันน่ะให้มันนอน
เออแม่ยังไปได้ไปว่าไปกินแม่นุ่มจะหายใจแมงวันต่อบีอีกถึงเนาะ
บ่มีหมู่นี่มันก็รับแล้วนี่
ดึง ตึงตึงเตะบานลูกเตะบานเตะบาน
ผู้ยุ่นไปใส่ผู้ไปลิ้นกับน้องไปลูกไป
เออเตะเตะเตะลูกเตะ
มึงแน่ผู้ไป
เตะ บักกะแท้บักบาน เตะเตะ โยนโยน โยน
อย่าแก้ดิลูกอย่าขี่แต่ส่งเพิ่นฮะดึงแต่ส่งออก
ตบมือค่ะตบมือตบมือปักปะ
รถ รถที่รักยกกี้นี่แม่เอาไปให้จักชิ้นเลย
นี่นี่ นี่เอารถใส่มากมากระปุ้งให้ได้ลูกฮะ
ตบมือตบมือ
อย่าดึงส่งนะเฮ้ยไม่ได้อยากขี่
ลงมาคานไปกระดับกระดับ
ตบมือตบมือ
มันนี่ไปเกลือปลาตะเวนนี่เลย
โอ้เทโอ้โอ้
มันก็เตะอีกได้ ว่ามันแหลกถือก้นนะคะ
อืม ไว้ใส่ม้าก็ได้ให้ปุ๊บแล่นลงโลด
แหลนบ่ไวกับธรรมดา
แล่นโลด
แหลนไวนี่ป้า
แล่นโลดเหรอบ่
เออเขาแหลนรถไวมันแห้งใส่สุดเร่ง
มันแห้งไวกว่า
เออ ถ้าแหลนช้าๆมันก็บ่ไหลได้
เมื่อน่ะออกแต่เฮือนได้สักยัง ก็บ่ได้เพิ่นก็บ่เคยไล่เนาะขี่รถออกเฮือนเพราะว่าไหลบุ้ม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 ว่องว่อง
ระวังนะ
นี่ได้
ระวัง ครบได้จากมือ
โอ้โอ้ลุกลุกลุก
คันจอดปุ๊บกูว่าหามันแล่นรถปรับรถ
ขับจอดมันบัดยุดได้มันเป็นไรเริ่มแล่นก้นพระเจ้าอะไร
ใช้จะถอดลง
ปล่อยลงมาเลย
ไป ไล่แล้วจอดรถปุ๊บรถมา
แล้วผลก็ได้
อะไร
ว่า
กูนะแม่ว่ะ คอนแล้วก็บนนำกูนะกว่าว่ะคนหลาบไปเบิ่ง แล้วแค่คนคนไล่แล้วมูน่ะก็หันก็จอดโง่ไม่กันคนก็ หัวปักหัวปักเลย
เนี่ยผัดไหลของโลก
ไล่เด้
ลูกสาวปอย่างเตะบางบาท
บุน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 
ฟู
ดึนดึนดึน
ทุจ้าทุจ้าดูพี่เจ๊จ้าดูลูกเห็นอะไรจ้าเห็นดู จ้าดู
จ้า
มันบ่จ้าซ้ำ ทำอยู่เพื่อนบัดเห็นดูบัดอยู่พี่บ่
กินมันเบิดกินเบิด
คำถ่ายคลิปแล้วมันบ่ได้จ้านะ
จะได้เสื้อ
จังมันเป็นหยัง
เสื้อมาหลักขาบคอแล้วใครกินนมเบิดวะ
ไปทางใดนะไปทางใดพี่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 
รถรถอีมิวกี้กะหิ่งไฮเลยเนาะสองอัน
พี่นะพี่ลูก
ดึนดึน
หิ่งไฮไปเลยข้างหนึ่ง
ไป
นี่ ผู้คุณลิน
เอาไปไว้ในตู้ก่อนถ้ามันไม่ช่วยหน่ายก่อนตามันเริ่มเป็นไข้
ตอนมันเริ่มจะนอนอีกแล้ว ใครแต่ลูกเองนอนเออเซ็ต
ใส่หน้าเสียบใส่หน้านะ
อ้ายญาตินี่ญาติอ้ายแล้วนี่ห่วง
เอาให้นี่แม่งละเอาให้น้องซะลูกจะเอาหน่วยใหม่ไว้ลูกไว้
อันน้อยๆลูกน้อยๆอันน้อยๆเอาแม่ให้น้อยๆเนี่ยอันน้อยๆใช้รถใช้รถ รถปืนเด้อ
พบแล้วดูนี่ก็
ขึ้นรถ
มันห้อมย่ำอยากลิ้นก็ลิ้นมันต้นให้ลิ้นบ่ลิ้น
บุญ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 อันนี้บุญ
ไปลูกไปไปลิ้นนำกันไป
บุญบุญบุญนะ
ไปบักลาเอาหน่วยน้อยก็ได้ไป
บุญบุญบุญ
ลิ้นยุนยุนใช่ลูก ยุนแม่งละยุนยุนหูยุนไปใส่น้องไปไปยุนลิ้นกับน้องไป
ดึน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 
อืม มันเบามันอยากง่ายงือมันอยากปีนได้หลดอ่ะ
มาลงเงินน้อยๆอีกก่อน เห็นไหม ไป มาลงเงินน้อยๆอีกกว่าข้าวหนึ่งไป
ระวังระวัง
บ๊ายบายน้องไม่พลอยพลอยพลอย
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
พลอยบ๊ายบายน้องผู้ผู้
บ๊ายบาย
ป้าหันน้องบ๊ายบายงามบัดนี้ค่ะเบิ่งดูฮะ
บ๊ายบายแม่พี่เจ
บ๊ายบายค่ะเด็ก
พูพูบายพูนะ
ฮะ เป็นอะไรฮะ ฮะให้เล่นน้องเห็ดแบบแบบที่นี่ให้น้องเห็ดที่นี่เออ
ถอยหลังลูกถอยหลัง
เออเบาอะไรกันข้าหัวโพนอยู่หันแหละ เอ้ย
ถอยหลังน้ำประดงค่ะลูก
เอาเอาเอา เห็ดน้องได้ลูก
โหนดากเลย
เห็ดน้องนะให้น้องขึ้นน้ำไว้ไว้ได้ แข็ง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 ให้ให้น้องขึ้นน้ำที่จะมาขึ้นตัวนี้ไว้ลูกไว้
เอามา
เอ้ยปวดหัวเด่น
พอหากระเย็นมันลิ้นเองเป็นมันนี่แหละ
ใหญ่จักความมันเนาะ
อุ้ยมันจื้อมือเอาไปบุญท่านได้ <laughs> มันจื้อมือบุญนั่นแหละเขาบอกถอยถอย มือบุญน่ะเจ้าของก้มยู่พอได้ค่ะ เจ้าของยู่พอได้มือนะฮะพาผลินเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ได้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเองแบบนี้ได้ นี่ผลินเป็นอย่างหัวเลย ไปหน้าไหมลูกไปหน้า ถอยเป็นตะถอยนี่บ่ โอ้โอ้ฮะปีนแล้วอยู่มาลูกนะอ่ะอ่ะเอาเอาจับจับ เฮ้ยเฮ้ยนั่งลงลูกนั่งลง เห็ดยังลูกอ่ะ
ได้เกมดึงโหค่ะ
ให้พ่อมันซื้อให้เด้อ ให้พ่อบักหลาซื้อให้เด้อมันสิปีนนะเอาเอา เอาเอาเอา นั่งลงนะแม่เฮ้ย เห็ดเร็ว <laughs> เอาไปหาตับนั่นตับนี่อยู่ดิ สี่ห้าโมงหรือยังบ่พากันเมื่ออยู่แม่กับลูกนี่ยังพาพี่เจมาลิ้นอยู่ เพิ่นกำลังม่วนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกจากบ้านหลายมือเลย
ฟังเสียงหัวโอ้
ค่ำเลยคึกคืนเนาะสูเนาะ จะเอได้ไหมลูก
เอาอย่าง
เมื่อยบ่ลูกมาจ้าเอพอใช้ปะ มื้อนี้คุ้มได้นี่มาตั้งแต่บ่ายช่องแม่นบ่วะ
เออคือสิแม่นแหละไปช่วงกว่า
อยู่สองชั่วโมงได้นี่ สามชั่วโมงหรือจัก คุ้มอยู่น้องไม่ได้ออกจากบ้านลายมือเลย
เออเออเออ เออพี่ นี่ก่อนขอใช้นี่ก่อน
เพิ่นอาบน้ำได้บางมาอาบบางบ่ายช่องได้นี่ ให้ได้ใส่สูทเต็มหยดนี่
โอ้โอ้
อันนี้ อันนี้ให้ได้ส่วนกันไปแล้วมัน มึงเนี่ยไอ้จ่ามึงเนี่ย ก้มจีหอมแก้มกันอ้าวดึงกันแล้ว
เอา
โอ้โอ้โอ้
เออลุกลุก เออเจ็บบ่ อ่ะ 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 เข้ามา เออ เข้ามาพี่เลย เข้ามาเลย จุงแขน มันจะถกน้องแห้งเลยเด้อ เข้า ที่หัว จุกจุกกระชากลากกันเข้าไปเข้าบ้าน อืมมา อ่ะนอกอายมันนอกมันก็ได้ บ่อยากยังบ่อยากไปเขาไปสนใจอะไร เออหมูเด้งเออ
เพิ่น เอาเพิ่นเอานี่ให้มันลิ้นเด้
แม่ เห็นหมูเห็นหมูเด้งหมูแดง
เออหมูเด้ง เพิ่นเอากุญแจให้มันลิ้นเนาะเอาได้ไปแม่มันนี่มันยาลิ้นเลยฮะ มาหน่อยเอ้ย
เออหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งแม่หมูเด้ง